ส่วนมันมัน การบริการยังไงมันก็ต้องต่างกันอยู่แล้ว ก็สบายใจมากอยู่ที่นี่ การบริการตั้งแต่เริ่มแรกมา ก็ถึงเข้าถึงตรงนี้ ก็จะมีคนบริการจะมีคนมา แนะนำอะไรทุกอย่าง
Ya.
คือบางทีเราไปอยู่ตรงนู้นมัน คือความแตกต่างอยู่ตรงนู้นกับตรงนี้มันมันมันไม่เสมอกัน
ค่ะ
ที่รัฐที่นี่เคยเคยฟอกได้อยู่ที่ปัตตานีแต่ก่อน
อืม
ได้ไปถึงปัตก็ไม่มีที่จอดรถก็ก็ ก็ต้องไปหาเองออกจากจอดรถก็ก็ไม่ไม่มีที่ แต่คนที่จะมา อะไรก็เรียกบริการจะมารถรุนอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่มีมันต่างกันแต่ที่เรารถนี่โอเคหมด สบายใจเยอะ ที่จอดรถปั๊บก็จะมีคนมาถามเอารถไหมขึ้นรถไหม พี่จันจ๋ามาเลยเนี่ย ก็ดีดีฮะดีดี